อ่ะตามไปคลิปหนึ่งพี่น้อง ลูกพี่ผ้าลูกพี่ผ้าหาอึ่งบัดนี่ ขึ้นโคกขึ้นโคกหาอึ่ง ลงน้ำหาปลาไหลหาปลาคอ ได้แล้วสองตัว หูจักอึ่งไหมน้องรู้จักอึ่งไหม อึ่งที่เข้าไปต้มกันล่ะ อะไรเขาเรียกอึ่ง ว่ายังคืออึ่งคืออึ่งก็คืออึ่งกันล่ะ ไป ที่ต้อมไปใส่กองาใหม่คือบ่ขึ้นโพทั้งหุ่นดันไปนั่นเรื่อยๆ คือบ่ขึ้นมาไปทางป่าอยู่ข้าพี่ นี่ละอึ้งอยู่อึ้งอยู่แก่ๆสิละ อืม นี่บ่ละว่า บ่มีลูกพี่บ่มีบาทสองบาทนี่บ่มี มันมักอยู่ขี้ดินทรายไปพี่น้อง ถอยอีกอีก ถอยถอยถอย ถอยถอยถอย ว่า บ่หอดแล้วบ่ว่างให้เด้มันยังเรียนขึ้นมานี่บ่นึกว่าอึ้ง เด้เด้จิ้งเหลนบ่ เรื่อยๆเด้อลูกพี่เด้อฝนสิมาเด้อพี่เด้อเริ่มมืดครึ้มมาแล้ว เหลือกี่เที่ยว ฝน ฟ้าครึมๆมากก็หาวนอนแล้วเด้ ไปลงงานบ่ว่าสิไปถ่ายแอนเขาเจ้าอยู่บ่อดินพี่น้องไปฮอดเขาเจ้าบ่เฮ็ดงานซ้ำ ฝนตก อากาศครึมๆฝนตกเขาเจ้าบ่ลงบ่อเด้ลงบ่ได้มันลื่นมันลื่น ขุดเก่าๆดีๆบ่พี่หาอึ่งนี่วิธีหาอึ่งลูกพี่เรา เขาบ่ได้หาอึ่งเราขวดข้างหน้าเพราะเราพุ่นละ มา เด็กกล้าตัวแรง บ่นปลาหนวดเด้ อันนี้ตัวเป้งเป้งเป้งเลย อันนี้เป็นลูกพี่เป้ง สังกัดลูกพี่ลูกน้องเก่าเรา แต่ว่าไปคู่สังกัดไล่สังกัดซุ่มทีมงานเนี่ย ทีมงานไล่สังกัด ลูกพี่ตักดินไปตาเขาก็สอดซ่องห้าอันอึ้งไป ว่าไปน้ำมัน รถหกล้อหลายหลายตัวแล้วระวังนะ ที่แรกก็ว่าสิบ่เก็บวันสิบ่มีหลายตักไปตักมาก็สิเห็นหลายตัวตัว บาดสิเก็บแท้ๆบ่มีได้บาดเนี่ย ตัดเอายังไก่สิดอกพี่ เบิ่งจ่อๆ เอาจ่อๆเลย อืม อืม ถือใจถือใจ เอฟ ซี วะเขาว่ามาใกล้ๆเขาจะว่า ผมชอบมากเลยถ่ายใกล้ๆแล้วว่าไก่ก็ไก่ก็นี่กับ ไปจับมือเราถุยเองเท่านั้นละ อืมพ่อไปแล้วว่า บ่มีอึ้งหรอกพี่บ่มี อืม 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 พ่อใจไปแล้วว่าเสือตรงมาได้แล้วว่าเรียบร้อย ไปซอยนี้บาดเนี่ย ตัดสรุปกันแท้ อันนี้เป็นป้าอันนี้ป้ายุค่าอันนี้เฮ็ดเป็นไฮหน้า ถ้าเราไกลเลยก็บ่เห็นรถหกล้อพี่น้องเอาซ้ำนี่แล้วเนาะพอดี บ่เห็นตัวลูกพี่บัดหาเฮาสิมาจับแท้ๆคือบ่มี ไป อักที่สี่เรียบร้อย เสียหลายก็นี่ก็งานเหมาหรืองานบ่เหมาก็ซ้ำเก่าแล้วงานเหมาก็งานเที่ยว ซ้ำเก่า บ่เลือนเก่า ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนาย ไปไหนไปด้วยกันลูกน้องก็อยู่ได้รถแมคโครก็อยู่ได้แต่บ่ใส่หลาย คันสิใส่บักชนิดว่า สมมุติจงอ่างมาบ่นใส่ก็ใส่ได้อยู่นั่นล่ะแต่ว่ารถหกล้อก็อยากจมแน่มันใส่หลายโพด ใส่พอดีพอดีก็รถหกล้อก็ ไปได้ ไปเห็นอย่างนี้เราแต่งคันเราแต่งคันคู่ดันน้ำไว้ดันบ่อยู่ดอกลูกพี่ซ้ำนี่ เพราะมันลงข่อยมาเนาะ ลงน้ำลงมาจากป่าไว้จังสิลงไปใส่แล้ว ไม้ประดูเล็กนี่บ่ออกเลยต้นดูหน่อยนี่ มารอรถของล้อเร็วๆนี่ซ่าถึงรถของล้อนี่ โอ้ยไปยืนขั้นเนิบๆอยู่มันขึ้นได้บ่ เดือก ทางมันเหนืดแน่พี่น้องเพราะว่าฝนตกหกกระเซ้า ฝนตกเมื่อวานนี้ฝนตกไปเมื่อวานนี้วันนี้ก็เลย ทำงานจะลำบากหน่อย ใส่อึ่งลูกพี่คือว่ามีอึ่ง อืม อืมเฮ็ดแบบนี้แล้วว่า สาก็เฮ็ดแบบนี้คือกันอันนี้ว่ามันสาเด้นี่อันนี้ก็เฮ็ดเป็นอัน คันหน้า เพราะว่ามันอึ่งว่าแม่นไปได้แท้มันใบมันใบตอง เห็นติ่งว่าแบบบัดนึง อืม พอไปแล้วว่า ถูกใจหรือยัง กันลูกพี่แล้วหลอกหน้าไฟบ่ต้องห่วงดอกเราเฮ็ดดี เฮ็ดดีจังบักสังพุ่นแหล้ว นี่จังบักสังบ่จังบักสังแล้ว อืม มันบ่อยู่เลิกปานนั้นเด้มันอยู่หน้าดินเทิงๆพี่ เอาไปใส่พี่ทาลูกน้องนะ รอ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 ลูกพี่รอรอก่อน อืม เพราะมันขยายพันธุ์นะ ว่าลูกพี่ว่าอยู่สั้นนั่นนี่สั้นขี้ดินทรายเทิงๆนี่อยู่มองไปอยู่ค่ายแล้วว่า มันบ่อยู่เลือกปานนี้ มันก็อยู่สั้นพี่แล้วสั้นเทิงพี่แล้ว อันนี้ลูกพี่สยามสามขา เมื่อแต่ ข้าแต่บอกหอดบ่เบิ่งหอดกล้องได้คนก็ได้ ลืมข้าว เพราะข้าแต่บอกมัวแต่เบิ่ง เบิ่งแต่แต่ของบ่เป็นพี่น้องเบิ่งนำ อืม ข้อยก็สิหัดเว้าไทยดอกพี่น้องเว้าภาษากลางอยู่ดอก แต่พูดให้มันคล่องให้มันให้มันลึงปากอยู่ดอก แบบเว้าไทยน่ะเนาะให้ให้เว้าไทยเว้าเว้าในคลิปนะให้มันลึงปากไว้ จะได้จะได้เพื่อนๆจะว่าจะได้ฟังออก มามอเมนมา มอเมนถอยมา ลูกพี่ท่าโดนแล้ว รถทำไมมันวิ่งวิ่งห่างจังเลย อย่าให้มันห่างกันหลาย พยายามพยายามขับเข้ามาจ้อๆกันหน่อย มาถอยมาถอยมามองนี่ สิมีบ่ใส่มีบ่ใส่จังไดใส่อยู่กำลังสิใส่อยู่ จะมีไม่ใส่ด้วยว่ะใส่ บ่มีลูกพี่อึ้งเบิดแล้วบ่มีดอก บ่ได้ดอก ได้ซ้ำได้แล้ววันละเนาะ คลิปหน้าพอกันไว้พี่น้องบ่มีดอกอึ้งเดี๋ยวคันเห็นเห็นสิพา ถ่ายเบิ่งดอกคันเห็น เห็นบ่มี เออ เก่าของเขาลงเลิกเลยลูกพี่ ที่แรกก็ว่าเก่าสิบเส้นนี้ได้บาทแต่นั้นเอาไปมาดึกมากก็เป็นยี่สิบเส้นคือเก่าหั่นล่ะ เฮ็ดอันนี้ลอกหน้าแล้วว่ะเอาเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ เดี๋ยวจะไปหัดเว้าไทยก่อน เว้าภาษากลางก่อน ให้มันให้มันให้มันคล่องๆปาก เดี๋ยวค่อยจะมาพากใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ